สวัสดีค่ะหวยลาวพัฒนาค่ะ หวยลาวพัฒนาวันจันทร์วันนี้แหละค่ะจะลงสามตัวให้นะคะ สามตัวโต๊ดจ้า ตรงและโต๊ดพี่น้อง เป็นสูตรตรงแต่ว่าโต๊ดน้ำเด้อ สูตรสามตัวตรง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางนะคะหวยรัฐบาลเท่านั้นค่ะ ได้สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้น สูตร6556ก็ลงไปแล้วล่ะพี่น้อง ตอนนี้มาลงสูตรสามตัว แนวทางลาวพัฒนาจ้า เป็นเพียงแนวทางนะคะหวยรัฐบาลเท่านั้นค่ะ ลาวพัฒนาวันที่6วันจันทร์นะพี่น้อง สามตัว ตรงตรง มีหกหางเด้อ382 383 482 483 482 483 392 393 1 2 3 4 5 6 6หางแล้วพี่น้อง อันนี้สูตรตรงๆ เดี๋ยวสิลงสูตรโต๊ดให้ยี่ดอกพี่น้องสามตัวโต๊ด อันนี้ตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ เด่นบนเด้อ 012เด่นบน012ให้พี่น้องได้2แล้ว ถ้าบ่ชอบน้ำก็บ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อ เด่นให้ที่0อ่ะ เด่นให้ที่2เด่นให้ที่ตัวนี้ มี6หางค่ะ สองตัวเอาอยู่ไว้พี่น้อง เอาไว้เบิ่งเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันอันงวดก่อนหันมันมาก็เลยจัดใส่ให้ งวดนี้บ่รู้ว่าสิมาบ่ ทุกอย่างลงไปก็เป็นเพียงแนวทาง สามตัวตรงเดี๋ยวสิลงอีกเทื่อนึงอยู่พี่น้องสามตัวตด ทั้งตรงทั้งโตดหกหางให้กันเด้ออันนี้นี่หกหางอีกอันนึงหางก็สิหกหาง8หางอีกอันนึง8หางอันนี้หกหาง49 492 498ขาดท่อกันอยู่พี่น้อง492 498 2 4 6 8หาง ลงบ่ครบ แปดหางพี่น้องแปดหาง เด่นให้อีกติดสอง เช็คเบิ้งคักละพี่น้อง มี8 1 2 3 4 5 6 7 8เน้นให้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ติดสองเด้อ เด่นให้ที่สอง ชอบกระจัดคัดกระพานเท่านั้นละพี่น้อง ลาววันที่6วันจันทร์มกราพี่น้อง เด่นแม่นๆเด้อเด่นแม่นๆสองตัวลงไปแล้วล่ะพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งสองตัวเด้อสองตัวที่ว่าเขาแม่นๆเขาอัน5665ลงไปแล้ว แล้วว่านั่นเนาะ เปลี่ยนอากาศทุกคนแล้วปะเป็นหวัดเป็นไข้ เด่นให้ที่1กับ2พี่น้อง บานี้สูตรสามตัวก็เด่นให้0 0 1 2 0 1 2นี่ก็เล่นเน้นให้2 0กับ1กับ2มันมีแต่2เด้อพี่น้องเด้อ เพียงแนวทางเด้อค่ะเด้อ โตดสามตัวตรงและโตด โตดไปน้ำเพื่อนบ่มาตรงก็มาโตดเพื่อนบ่มาโตดก็คือเฮียหั่นล่ะพี่น้อง ให้เลข3 6หาง8หาง2 4 6 8ให้ลูกเลข8หางเด้อ แคปหน้าจอได้จ้า สวัสดีค่ะที่รับชมคลิปค่ะ ฝากกดติดตามไว้พี่น้อง ไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจ้า